ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วร้านปอรุ่งเรืองเชียงกงนะครับวันนี้ครับมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันมานำเสนอลูกค้าก่อนที่จะรีวิวตัวรถนะครับผมขอฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับช่อง YouTube ช่อง YouTube ช่องสำรองทำเกี่ยวกับรถมือสองนะครับปอรุ่งเรืองรถบ้านนะครับปอรุ่งเรืองรถบ้านผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยต่อไปเวลาเราลงคลิปเราจะลงทั้งสองช่องเลยนะครับแต่ว่าช่องปอรุ่งเรืองรถบ้านจะทำเป็นเกี่ยวกับรถมือสองโดยเฉพาะเลยนะครับจะลงแต่รถเลยนะครับรถดีๆสภาพสวยๆเลยนะ นี่ ราคาหลักหมื่นเริ่มต้นที่ราคาหลักหมื่นเลยนะครับ รถเข้าไร่เข้าสวนหลักหมื่นก็มีนะครับเดี๋ยวหาเข้ามาให้ราคาถูกๆ เอฟ ซี รอติดตามได้เลยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับปอรุ่งเรืองรถบ้านนะครับโอเคมาคันนี้เป็น ISUZU D-MAX นะครับเครื่อง สามพัน นะ เครื่อง สามพัน รถปี ศูนย์ห้า นะครับจดทะเบียนปี สี่แปด นะครับคันนี้รถแคปใช้งานดีมากเครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์เลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวรถรอบคันว่าสภาพมันสวยแค่ไหน นี่ยืนสวยๆเลยนะคันนี้นะเป็นไฮเลนเดอร์นะครับเป็นไฮเลนเดอร์แท้เครื่อง สามจุดศูนย์ นะตัวนี้ ก็จะประมาณนี้เลย ใครที่หารถใช้งานอยู่เข้าไร่เข้าสวนก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เหมาะเลยคันนี้ โอเคเริ่มจากแก้มฝั่งขวาของตัวรถครับ จากแก้มฝั่งขวาของตัวรถนะ รถก็สภาพสวยๆเลยนะ ดอกยางคือเหลือเหลือใช้ทั้งสี่เส้นล้อก็เป็นล้อแม็กนะครับทั้งสี่วงเลยยางเหลือใช้ทั้งสี่เส้นอ่ายางก็จะเป็นสอง สี่ ห้านะครับ ทับเจ็ดสิบขอบสิบหกนะครับพร้อมลุยได้เลยคันนี้ นี่ พามาดูประตูนะครับ ประตูฝั่งขวา ก็จะประมาณนี้นะครับ มีบังแดดมาให้ด้วยนะบังแดดนะ มือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับ ซับภายในประตู ก็จะประมาณนี้ขอทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับเอามาให้รีวิวรับชมก่อนนะครับ กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะแต่ก็ออกนะครับ เบาะก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานขาดเป็นเรื่องปกติครับไม่ใช่อุปสรรคในการใช้รถอยู่แล้วนะครับ นี่ ข้างหลังก็จะประมาณนี้เลย สวยๆเลยนะก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ คอนโซลก็สวยๆเลย ชี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าประตูก็ปิดง่ายครับเปิดง่าย ใช้งานได้ นี่ กระบะฝั่งขวาก็จะประมาณนี้ ไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่ไม่มีรอยบุบครับ อ่าสติกเกอร์ D-Max ก็ยังมีมาให้ครบนะครับ นี่ท้ายก็จะประมาณนี้เลยยืนสวยๆเลยคันนี้ นี่ อ่า โลโก้ ISUZU ก็ยังอยู่นะครับนะคันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ cab ใช้งานดีมาก อัตราเร่งดีมากเลยนะ อ่า เป็น Hi-Lander แท้ตัวสูงเลยนะครับ โอเค จะประมาณนี้มีแม็กไลเนอร์แถมมาให้ครบนะครับไม่ถอดนะ ท้ายก็จะประมาณนี้เลย ท้ายเดิมนะครับ เอาเข้าไร่เข้าสวนเนี่ยคือใช้งานดีเลยนะครับอัตราเร่งคือดีมากนะครับ นี่ ไฟไฟเลี้ยวไฟถอยไฟท้ายออกปกติทุกดวงทุกหลอดเลยนะครับ โอเคกันชนท้ายก็มีมาให้นะกันชนท้ายก็มีมาให้ รถคันนี้ยืนสวยมาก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 เลย อ่าโป่งคิ้วล้อก็มีมาให้ครบนะครับ อืม สติกเกอร์ก็จางตามการใช้งานของระยะเวลามันนะครับขอแค่หนึ่งเครื่องดีนะครับเกียร์ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้ กระบะฝั่งซ้ายก็เนียนๆตานะ ไม่ได้ขี้เหร่ครับไม่ได้ขี้เหร่เลยคันนี้ จะประมาณนี้ ยางฝั่งนี้ฝั่งซ้ายก็เหลือใช้นะครับทั้งสี่ทั้งทั้งสี่เส้นเลยอ่า ล้อก็เป็นล้อแม็กนะครับ อ่ากันศาสตร์ก็มีมาให้มีมาให้นะครับ โลโก้ ก็ยังมีมาให้นะครับ มือเปิดก็เป็นโครเมียมครับ จะประมาณนี้ Hi-Lander แท้เลยนะตัวนี้ Hi-Lander แท้เลย อ่าก็จะประมาณนี้เลย ซับภายในประตูฝั่งซ้าย ก็ไม่ได้ช้ำไม่ได้ขี้เหร่เลยนะก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ประมาณนี้คอนโซลก็จะประมาณนี้ เกะก็เปิดได้นะครับ แต่ขอล้างนิดหน่อย <laughs> ขอล้างนิดหน่อยยังไม่ออก โอเค อ่าก็จะประมาณนี้เลย นะครับ อ่า มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรที่รองพื้นมาให้ด้วยนะครับ เช่ รถเดิมๆ พร้อมใช้งานครับคันนี้ แก้มฝั่งซ้ายก็เนียนๆตาครับ ฝั่งข้างหน้าก็จะประมาณนี้ครับ สวยๆเนียนๆกระจังหน้า โลโก้ก็เป็น ISUZU นะครับเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้ตัวเล็กนะ เป็นโครเมียมไฟตาเดี๋ยวผมขัดให้ก็จะขาวขึ้น ขึ้นกว่านี้ นิดนึงดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเลย สวยงามเลยนะคันนี้นะฟิล์มก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ฟิล์มก็ใช้งานได้ปกติเลยลูกค้าเอาไปไม่ต้องทำอะไรน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้หนึ่งร้อยกิโลผมก็จัดส่งให้ฟรีนะครับไม่สะดวกมาก็ โทรเข้ามานะครับโอนจองนะครับขอดูรูปเพิ่มเติมฟังเสียงนะครับ จัดส่งให้ได้เลยนะครับ แค่คุยถูกใจกันก็โอเคแล้วนะครับ จะประมาณนี้ อ่ะ มาถือกล้องให้หน่อย นี่ขอมุมสวยๆมุมนี้เลยนี่ เอียงข้างไปนิดนึง เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเปิดห้องเครื่องแล้ว รถสวยนะครับ รถสวยคันนี้ ISUZU D-MAX Highlander เครื่อง สามจุดศูนย์ ใช้งานดีมากนะครับ เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ กันความร้อน ก็เดิมนะครับ เม็ดอาร์คฝากระโปรงก็เดิมนะครับฝั่งขวาบ้าง ก็เดิมๆนะครับ เดิมๆเลย เดิม เดี๋ยวขอทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ ห้องเครื่องผมยังไม่จัดการให้นะครับ แค่มารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ คนไหนที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามา หรือโทรเข้ามาคุยกันว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหมนะครับ ราคาผมเปิดให้แล้วเราแบ่งแบ่งปัน เอฟ ซี แบ่งปันลูกค้าไปใช้นะครับ ชาวไร่ชาวสวนรอเลย เดี๋ยวฟังเสียง ว่า กุญแจมีมาสองดอก นะครับ อยากใช้ดอกไหนก็ใช้ครับ หนึ่งสองสาม รถคันนี้แถมแกด้วยนะครับ กลับเข้าไปเครื่องก็ เงียบๆนิ่งๆ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์นะครับ เอาไปไม่ต้องกังวลว่า จะต้องทำอะไรเพิ่มนะครับคันนี้คือเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดราคาแล้วนะ ท้ายคลิปเดี๋ยวขอดับรถแป๊บนึงสถานที่ไม่อำนวยนะครับขับขับให้ไม่ได้แต่คันนี้ผมขับมา เครื่องแรงมาก โอเคมาราคา ราคาราคาราคา เอาแบ่งปัน เอฟ ซี แบ่งปันกันไปใช้ ไม่ต้องคิดมาก ราคานี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งร้อยกิโลจัดส่งให้ฟรีน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะครับ ถูกใจโทรเข้ามาคุยกันนะครับ ราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอย่าต่อรองจนน่าเกลียดไปนะ ให้ผมเหลือกำไรเหลือช่องว่าง ให้ผมได้มีกำไรบ้างนะครับ <laughs> ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป หารถดีๆสภาพสวยๆเลยนะอ่ะ ผมขอฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงนะครับ YouTube ก็ปอรุ่งเรืองเชียงกงนะครับ เพจก็ปอรุ่งเรือง อะไรเชียงกงนะครับ อ่าแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่อง YouTube น้องใหม่นะ เป็นช่องของผมเองเป็นช่องสำรอง แต่ว่าก็จะลงคลิปเกี่ยวกับรถมือสองโดยเฉพาะเลย ตั้งแต่รถเก๋งรถกระบะสี่ล้อกลางหกล้อสิบล้อ มีอันไหนเข้ามาราคาดีๆ ราคาสวยๆ แบ่งปันพี่ๆนะนะ เอฟ ซี ผมจัดให้เลย ปอรุ่งเรืองรถบ้านนะครับ ปอรุ่งเรืองรถบ้านฝากไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ